โจทย์การคำนวณเกี่ยวกับค่าคงที่สมดุลกันนะคะ ทีนี้นักเรียนดูตัวอย่างแรกเขาบอกว่าปฏิกิริยา A ทำปฏิกิริยากับ สอง บี และก็ C เนาะได้เป็น สอง ดี นะคะ ที่ภาวะสมดุลในภาชนะขนาด สอง ลูกบาศก์เดซิเมตร มี A อยู่ สี่ โมล B สี่ โมล C สอง โมล และ D อยู่ หก โมล เขาให้นักเรียนหาตรงนี้ถูกไหมคะ เขาให้นักเรียนจำนวนคำนวณหาค่าคงที่สมดุลก็คือค่า K ซึ่งเรารู้แล้วว่าค่า K เกิดจากความเข้มข้นของสารผลิตภัณฑ์ใช่ไหมคะ ในที่นี้ก็คือความข้นของ D เนาะ ส่วนด้วยความเข้มข้นของสารตั้งต้น ในที่นี้นักเรียนดูตรงนี้ A เป็นของแข็งเราก็จะไม่นำมันมาคิดด้วย ถูกไหมคะ ดังนั้นหารด้วยความข้นของสารตั้งต้นก็จะมีเฉพาะ B แล้วก็ C เท่านั้น ถูกไหมคะ อ่ะ D ยกกำลังสองเนาะ คูณด้วย C แบบนี้ อ่ะ อันนี้เป็นค่าคงที่สมดุล ทีนี้โจทย์ข้อนี้บอกว่าที่ภาวะสมดุล ดังนั้นโจทย์บอกสารที่ภาวะสมดุลมาแล้ว แต่มันบอกมาในลักษณะของโมล ดังนั้นที่ภาวะสมดุลเราต้องการหน่วยความเข้มข้นใช่ไหมคะ เราต้องการหน่วยความเข้มข้นก็คือเป็นโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร ดังนั้นเมื่อมันบอกมาเป็นโมล นักเรียนก็ต้องเปลี่ยนให้มันเป็นโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร โดยการเอาภาชนะซึ่งเขาบอกมาละ ภาชนะขนาดสองลูกบาศก์เดซิเมตรตรงนี้ค่ะไปหารเนาะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูก่อน เราจะหาความเข้มข้นของ B ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้น B บอกมาแล้วคือสี่โมลใช่ไหมคะ สี่โมล อ่า หารด้วยภาชนะของมันลูกบาศก์เดซิเมตรใช่ไหมคะ ก็คือสองลูกบาศก์เดซิเมตรแบบนี้นะคะ ดังนั้น B ก็จะได้อยู่เนาะ ก็จะเท่ากับความข้นก็คือสองโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรค่ะ ต่อไปนักเรียนมาดูต่อ B ก็เป็นความข้นของ C ต่อเนาะ ความข้นของ C ค่ะ C บอกมาเป็นโมลก็คือสองโมลใช่ไหมคะ เราจะหาเป็นความเข้มข้นหน่วยเป็นโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร นักเรียนก็เอาภาชนะไปหารค่ะ สองลูกบาศก์เดซิเมตร เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะได้มาที่ ขอขยับสไลด์นะคะ อ่ะ หนึ่งโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรนะคะ อีกตัวหนึ่งค่ะ D ใช่ไหมคะ ความหาความข้นของ D ก่อน ความข้นของ D โจทย์ให้มาเป็นหกโมลถูกไหมคะ หกโมล เราเอาภาชนะไปหารเนาะ อ่า ก็คือได้สามโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรแบบนี้นะคะ จากนั้นนักเรียนก็ได้ค่าครบทุกตัวและได้หน่วยหน่วยความเข้มข้นเป็นโมลลูกบาศก์เดซิเมตรแล้ว นักเรียนก็เอาไปแทนค่าหาค่า K ตามที่โจทย์ถามเนาะ ความข้นของ D ก็คือสามถูกไหมคะ ยกกำลังสอง ส่วนด้วย B ก็คือสองเนาะ ยกกำลังสอง คูณด้วย C ค่ะ ความข้นของ C ก็คือหนึ่งเนาะหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะคะหนึ่งนะคะลูกอ่ะเพราะฉะนั้นพอนักเรียนแทนค่าลงไปแล้ว ตรงนี้มันก็จะได้เป็นเก้าส่วนสี่ใช่ไหมคะเราก็จะได้ค่า K ออกมาที่ สองจุดสองห้า ซึ่งค่า K ไม่มีหน่วยนะคะอันนี้ก็คือเป็นโจทย์ง่ายๆสำหรับข้อแรกของเรานะคะก็คือ โจทย์บอกที่ภาวะสมดุลอ่ะบางคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวทำไมคุณครูบอกว่าเอาภาชนะไปหารเลยตรงนี้ใช่ไหมคะจริงๆนักเรียนนึกถึง concept ตัวนี้ก็ได้ค่ะ N เท่ากับ ซี วี ส่วน หนึ่งพัน ใช่ไหมคะเราหาความเข้มข้นคือตัวแปรตัว C ความเข้มข้นตัวนี้ถูกไหมคะสมมุติ B มันคือสี่โมลถ้าครูแทนแบบนี้สี่โมลเนาะ C คือโจทย์ต้องการหาความเข้มข้นเนาะปริมาตรโจทย์บอกมาเป็นสองลูกบาศก์เดซิเมตรเราก็ต้องทำให้มันเป็นเซนติเมตรใช่ไหมคะก็คือ สองพัน เนาะเพราะมันหารด้วยพัน หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตรตัดค่ะ คือค่าตัวเดียวกันถูกไหมคะก็คือ C เท่ากับ สี่ส่วนสองแบบนี้นั่นก็คือเอาจำนวนโมมาเอาภาชนะไปหารเราก็จะได้หน่วยเป็นโมต่อลูกบาศก์เดซิเมตรแล้ว นะคะก็คือ ข้อมูลเดียวกันนะคะนักเรียนลองฝึกนะคะอ่ะมาดูโจทย์ต่อไปค่ะโจทย์ข้อที่สองอ่ะมาดูตัวอย่างที่สองนะคะตัวอย่างที่สองบอกว่าที่อุณหภูมิคงที่ค่าหนึ่งนะคะแก๊สไฮโดรเจนนะคะทำปฏิกิริยากับแก๊สฟลูออรีนอ่ะตอนนี้ครูให้นักเรียนเขียนสมการไปด้วยเลยนะคะ แก๊สไฮโดรเจน ทำปฏิกิริยากับแก๊สฟลูออรีนเนาะฟลูออรีนแก๊สนะคะอ่ะได้ผลิตภัณฑ์เป็นแก๊สไฮโดรเจนฟลูออไรด์ใช่ไหมคะไฮโดรเจนฟลูออไรด์เป็นแก๊ส อ่ะ ทีนี้เรียนดูสมการที่โจทย์ให้มาเนี่ยที่เราเขียนตามเนี่ยมันยังไม่ได้ดุลนะคะเราก็ดุลสมการเติมสองตรงนี้เนาะอ่ะเรียบร้อยเขาบอกว่ามีค่าคงที่สมดุลเท่ากับเท่านี้นั่นคือบอกค่า K มาละ อ่ะ เมื่อเริ่มต้นปฏิกิริยาที่แก๊สทั้งสามมีอยู่ชนิดละสามโมล เนาะในภาชนะขนาด หนึ่งจุดห้า ลูกบาศก์เดซิเมตรเพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้ต่างจากโจทย์ข้อแรกก็คือไม่ได้บอกที่ภาวะสมดุลมา ดังนั้นเราจะต้องหาปริมาณสารที่มันอยู่ที่ภาวะสมดุลอ่ะเราเขียนตรงนี้ก่อนนะคะค่า K โจทย์ให้มาละอ่ะกูขอเขียนไว้ตรงนี้กันลืม หนึ่งจุดหนึ่งห้า คูณสิบกำลังสองเราค้างไว้ตรงนี้อ่ะทีนี้นักเรียนมาดู เราจะต้องหาปริมาณสารที่สมดุลเราก็จะต้องเขียนเราจะเริ่มคำว่าเริ่มต้นนะคะนักเรียนทำตามพร้อมกันเลยนะคะ เปลี่ยนแปลงแล้วก็สมดุลค่ะ อ่ะทีนี้เอาข้อมูลที่โจทย์ให้มาใส่ลงไปโจทย์บอกว่า เมื่อเริ่มต้นปฏิกิริยามีแก๊สทั้งสามชนิด อยู่ชนิดละสามโมลเพราะฉะนั้นเราหาไฮโดรเจนนี้เลยค่ะสามโมลถูกไหมคะ อ่ะหารภาชนะมันเลยค่ะ หนึ่งจุด ห้า ลูกบาศก์เดซิเมตร เราก็จะได้ความข้นเป็น โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรใช่ไหมคะ ตรงนี้หารแล้วเราจะได้อยู่สองโมล ต่อลูกบาศก์เดซิเมตร ซึ่งโจทย์บอกแล้วว่ามีแก๊สทั้งสามชนิดอยู่ ใช่ไหมคะสามโมล เพราะฉะนั้นแสดงว่ามีความข้นเท่ากันหมดเลยอ่ะเริ่มต้นแก๊สไฮโดรเจนคือสองโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรนะคะ แก๊สฟลูออรีนก็เช่นกันนะคะครูขอเขียนตรงนี้นะคะ อ่ะอันนี้โจทย์บอกมาเนาะ อ่ะ ทีนี้โจทย์บอกว่าจงคำนวณหาค่าความเข้มข้นของแก๊สทั้งสามชนิดที่ภาวะสมดุลอ่ะทีนี้เรามาดูก่อนว่าดูที่สมการเป็นหลักนะคะเขาบอกว่าแก๊สไฮโดรเจนตรงนี้มันคือหนึ่งโมลทำปฏิกิริยากับฟลูออรีนหนึ่งโมลเกิดเป็นไฮโดรเจนฟลูออไรด์สองโมลถูกไหมคะเพราะฉะนั้นมันเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ในตำแหน่งนี้ก็คือเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ไม่รู้ ก็คือให้เป็น สอง เอ็กซ์ ในทิศทางตรงนี้คำว่าบวกคือเพิ่มขึ้นเพราะมันเป็นสารผลิตภัณฑ์เนาะตัวส่วนสารตั้งต้นมันก็ทำปฏิกิริยากันมันก็ต้องลดลงเราใช้เครื่องหมายลบแทนคำว่ามันลดลงลดลงเท่าไหร่ก็คือ เอช เอฟ มันมีสองโมลเพราะฉะนั้นอันนี้น้อยกว่าถูกไหมคะหนึ่งโมลก็จะเป็น x อันนี้ก็ลบ x ค่ะเพราะฉะนั้นที่สมดุลสารแต่ละตัวเหลือเท่าไหร่ก็จะเป็นสองลบ x ตรงนี้ก็เหมือนกันเริ่มต้นลบเปลี่ยนแปลงสองลบ x อันนี้ที่เป็นสารผลิตภัณฑ์มันต้องเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะเริ่มต้นบวกด้วยที่มันเปลี่ยนแปลง แบบนี้นะคะพอนักเรียนได้แล้วนักเรียนก็แทนค่าค่า k ค่ะ กดปิดลงนิดนึงนะคะอ่าค่า k ของเราก็จะเท่ากับความเข้มข้นของสารผลิตภัณฑ์ตั้งในที่นี้ก็คือ เอช เอฟ ยกกำลังสองนะคะ อ่าส่วนด้วย สาร ตั้งต้นเนาะ H ก๊าซไฮโดรเจนนะคะแล้วก็ก๊าซฟลูออรีนแบบนี้ค่ะ แทนค่าลงไปค่ะลูก นะคะเราก็จะแทนค่าค่า K เมื่อกี้เนาะเราได้อยู่แล้วก็คือ หนึ่งจุดห้า ใช่ไหมคะคูณสิบกำลังสองเท่ากับ เอช เอฟ ตรงนี้ก็จะเป็นแทนค่าลงไปนะคะก็จะเป็นสองบวก สอง เอ็กซ์ ใช่ไหมคะยกกำลังสองส่วนด้วยตรงนี้เป็นสองลบ x อ่ะอันนี้ก็เหมือนกันสองลบ x อ่ะ แล้วก็แก้สมการคณิตศาสตร์ตามปกติของเราใช่ไหมคะตรงนี้ก็จะได้เป็น รากที่สองเนาะของ หนึ่งจุดห้า เราใส่รากที่สองเข้าไปนะคะ ก็จะเท่ากับตรงนี้ก็จะเป็นรากที่สองทั้งหมดเลยเนาะตรงนี้ก็จะเป็นสองบวก สอง เอ็กซ์ เนาะ x นะคะ ยกกำลังสอง x นะคะส่วนด้วยสองลบ x ทั้งหมดยกกำลังสองเนาะถอดรากออกมาตรงนี้เราจะได้อยู่ที่สิบลบเจ็ด สิบจุดเจ็ดนะคะขอโทษ สิบจุดเจ็ด ตรงนี้ก็จะได้เป็น สองบวก สอง เอ็กซ์ นะคะส่วนด้วยสองลบ x นักเรียนก็แก้สมการหาค่า x ออกมานะคะซึ่งครูแก้สมการแล้วเราจะได้ค่า x ออกมาเท่ากับ อ่า หนึ่งจุด ห้าสอง จากนั้นเราได้ x ละเท่ากับ หนึ่งจุดห้าสอง นะคะ เราก็เอาไปแทนค่า เพราะโจทย์ถามว่าที่สมดุลนะคะ ความเข้มข้นของสารแต่ละตัวเป็นเท่าไหร่ เอาไปแทนค่าค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้น ครูขอเขียนตรงนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นที่สมดุลอ่ะเราก็จะมีก๊าซไฮโดรเจนอยู่เท่าไหร่อ่ะก็คือสองลบ x ใช่ไหมคะนี่ก็เอาสองลบด้วย หนึ่งจุดห้าสอง เนาะ เราก็จะได้อยู่ หนึ่งจุดห้าสอง เนาะ เราก็จะได้อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่แปด นะคะ ศูนย์จุดสี่แปด นะคะ ตัวก๊าซฟลูออรีนก็เหมือนกัน ตรงนี้แทนค่าไปด้วย หนึ่งจุดห้าสอง นักเรียนก็จะได้ก๊าซฟลูออรีน ความข้นของก๊าซฟลูออรีนนะคะ ซึ่งมีค่าเท่ากับก๊าซไฮโดรเจนนะคะอ่ะต่อไปเขาถามหาไฮโดรเจนฟลูออไรด์ใช่ไหมคะ ก็นักเรียนก็เอาไปแทนค่าตรงนี้ค่ะ เอา x ไปแทน x ไปแทนตรงนี้นะคะ เราก็จะได้ตรงนี้ครูขอเขียนตรงไหนดีเนาะไม่มีที่เขียนละ ก็แทนตรงนี้แล้วกันเนาะ อ่ะไฮโดรเจนฟลูออไรด์นักเรียนก็จะได้เป็นสองบวกด้วยสอง x ก็นี้ก็ หนึ่งจุดห้าสอง เนาะ เราก็จะได้อยู่ที่ประมาณ ห้าจุดศูนย์สี่ ค่ะ ก็จะเป็นคำตอบนะคะ เพราะฉะนั้นโจทย์ถามว่าจงคำนวณหาความเข้มข้นของแก๊สทั้งสามชนิดที่ภาวะสมดุลมีเท่าไหร่ก็แก๊สไฮโดรเจนมีเท่ากับ ศูนย์จุดสี่แปด ศูนย์จุดสี่แปด โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร ก๊าซฟลูออรีนมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสี่แปด โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร แล้วก็แก๊สไฮโดรเจนฟลูออไรด์มีค่าเท่ากับ ห้าจุดศูนย์สี่ โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร ก็จะเป็นคำตอบ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะเห็นว่าตัวอย่างที่หนึ่งที่ครูยกไปและตัวอย่างที่สองที่ครูกำลังอธิบายนักเรียนจบไปเนี้ยมันเป็นตอบเป็นลักษณะโจทย์คนละแบบกัน แบบที่หนึ่งบอกที่สมดุลมาละ แทนค่าได้เลยเนาะ แบบที่สองให้หาที่สมดุลนะคะอ่ะลองมาดูตัวอย่างที่สามกันบ้างค่ะลูก ตัวอย่างที่สามนะคะเขาบอกว่าในระบบนะคะอ่ะ A เนาะเป็นแก๊สนะคะทำปฏิกิริยากับ B ได้ สอง C อ่ะทีนี้บอกว่าเมื่อนำสาร A สามโมล B หนึ่งโมลผสมกันในภาชนะที่มีปริมาตรหนึ่งลูกบาศก์เดซิเมตรที่ภาวะสมดุลมีสาร C อ่ะบอกที่ภาวะสมดุลของสารมาหนึ่งตัวนะคะจงคำนวณหาค่าคงที่สมดุลอ่ะนักเรียนยังคงทำเหมือนเดิมนะคะนักเรียนก็เขียนสมการค่ะโอเคนะคะนักเรียนเขียนสมการลงไปอ่ะเหมือนเดิมค่ะเริ่มต้น เราจะใส่ข้อมูลของสิ่งที่โจทย์บอกมา เปลี่ยนแปลงแล้วก็สมดุลค่ะ นะคะ เริ่มต้นเขาบอกว่ามี A สามโมลอ่าสามโมล เนาะ สาม โมลนะคะ อันนี้เลขสามนะคะลูก หารด้วยภาชนะของมันเนาะหนึ่งลูกบาศก์เดซิเมตรก็ได้สามอยู่ดีนั่นแหละเนาะสามโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรหน่วยของมัน B มีหนึ่งโมลก็หนึ่งหารหนึ่งก็จะเป็นหนึ่งโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร เพราะฉะนั้นเริ่มต้นเนี่ยสารผลิตภัณฑ์ตรงนี้ค่ะยังไม่เกิดเราแดกไว้ ต่อไปเขาบอกว่าที่ภาวะสมดุลมี C อยู่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า โมล เพราะฉะนั้นนักเรียนเติมลงไปค่ะ ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์ จุด ไม่ใช่ ศูนย์ห้า เนาะ ศูนย์ จุด เดี๋ยวก่อนนะคะขอลบก่อน มีอยู่ ศูนย์จุดห้าศูนย์ หารด้วยภาชนะก็คือหนึ่งเนาะก็จะเป็นโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรละ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะเห็นว่าจากเดิมทีเนี่ยตรงนี้ค่ะมันไม่มีเลย มันเพิ่มขึ้นมาเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า ศูนย์จุดห้าศูนย์ ดังนั้นแสดงว่ามันเพิ่มขึ้นมาคือ ศูนย์จุดห้าศูนย์ ทีนี้นักเรียนมองย้อนไปค่ะ เราจะดูที่สมการว่าถ้า A หนึ่งโมล B หนึ่งโมล มันเกิด C สองโมลตรงนี้ ดังนั้นถ้าสมมติ C เกิด ศูนย์จุดห้า มันจะมาจาก B เท่าไหร่นะคะ ก็ต้องเป็นครึ่งหนึ่งของตัวนี้ใช่ไหมคะ มันก็จะมาจาก B อยู่ที่ นักเรียนก็เอา ศูนย์จุดห้า ตัวเนี้ยเนาะหารด้วย สอง ใช่ไหมคะ ในทิศทางลดลงใช่ไหมคะ ลบเนาะ ก็จะได้อยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า ก็จำนวนโมลเท่ากันนะคะ ก็จะได้ลบ ศูนย์จุดสองห้า เช่นกัน โอเคนะคะอ่ะที่สมดุลจะมีเท่าไหร่อ่ะเริ่มต้นลบเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ ก็จะเป็น สาม ลบ ศูนย์จุดสองห้า ตัวนี้ก็จะเป็น หนึ่ง ลบ ศูนย์จุดสองห้า ดังนั้นนักเรียนก็จะได้แล้วว่าที่สมดุลมีค่าเท่ากับนะคะ จากตรงนี้ สาม ลบ ลบ ศูนย์จุดสองห้า ก็จะได้อยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า เนาะ ตัวนี้ได้อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ตัวนี้เท่าเดิม เพราะโจทย์ให้มา นักเรียนได้ปริมาณสารหรือความข้นของสาร ในที่สมดุลแล้ว นักเรียนก็ไปแทนค่า K ค่ะ K ก็จะเท่ากับความเข้มข้นของสารผลิตภัณฑ์ตั้ง หารด้วยความข้นของสารตั้งต้น ค่ะ ก็จับ ค่าที่เรามีอยู่แทนเข้าไปนะคะ ก็จะเป็น K ก็จะเท่ากับ C คือตัวนี้เนาะ ศูนย์จุด ศูนย์ห้า ครูทำไมชอบเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า ทุกที อ่ะ ลบก่อนค่ะ ลบก่อนค่ะ ขอโทษ อ่า ก็จะเป็น ความเข้มข้นของ ศูนย์จุดห้าศูนย์ เนาะ ยกกำลังสองนะคะ หารด้วย A เนาะ ก็จะเป็น สองจุดเจ็ดห้า ใช่ไหมคะ A เนาะ คูณด้วยความข้นของ B เนาะ ก็จะเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า ค่ะ อ่า นักเรียนได้แบบนี้แล้วนะคะ เราคำนวณแล้วเราก็จะได้ค่า K ออกมาที่ ศู นย์จุดหนึ่งสองหนึ่ง ค่ะ ก็จะเป็นคำตอบของข้อนี้นะคะ โอเคนะคะ ครูก็ว่านักเรียนน่าจะเข้าใจมากขึ้นเนาะอ่ะทีนี้มาดูตัวอย่างสุดท้ายของเราค่ะ เหมือนเดิมของครูมักจะทิ้งไว้ให้นักเรียนลองคิดเนาะอ่ะ เช่นกันค่ะ ตัวอย่างที่สี่ของเราตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ เขาบอกว่าที่อุณหภูมิ แปดร้อย องศาเซลเซียส เมื่อผ่านไอน้ำบนถ่านโค้กก็จะได้ water gas เนาะ ซึ่งเป็นแก๊สผสมระหว่างแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์และแก๊สไฮโดรเจนดังสมการนะคะ ที่ภาวะสมดุลมีสารต่างๆ อยู่ดังนี้ อ่ะ มีแก๊สไฮโดรเจน อ่ะ มีแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ มีไอน้ำ ดังนั้นนักเรียนจะเห็นว่าเขาบอกที่ภาวะสมดุลมาหมดเลยทุกตัว ดังนั้นนักเรียนจับไปแทนค่าได้เลย แต่ข้อนี้นักเรียนต้องระวังตรงนี้เราจะไม่เอามันมาคิด ถูกไหมคะ เพราะว่ามันเป็นของแข็ง เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนหาค่า K นะคะ ได้แล้วเนี่ยนะคะ นักเรียนถ้านักเรียนทำถูกต้อง นักเรียนจะได้คำตอบอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหก ซึ่งมันไม่มีหน่วยเนาะ ค่ะ นักเรียนลองฝึกทำดูนะคะ เพราะฉะนั้นตัวอย่างทั้งสี่ตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างของการฝึกทำโจทย์ในเรื่องของการคำนวณค่าเกี่ยวกับค่าคงที่สมดุลนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องจำไว้ว่าเวลาเราเอามาคำนวณเราจะคิดที่ภาวะสมดุลเท่านั้น และอย่าลืมเปลี่ยนหน่วยความเข้มข้นมันด้วย ต้องเป็นหน่วยโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรเสมอนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ครูไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ